สวัสดีทุกคน พามาสวนทุเรียนนะจ๊ะ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่อยู่ปลวกแดงจังหวัดระยอง มาบุกถึงสวนเลยนะคะ เจ้าของสวนไม่อยู่ด้วยวันนี้นะคะ น้องๆนะคะที่เป็นพนักงานนะคะ อยู่ที่สวนก็เลยให้น้องเขา ขึ้นต้นทุเรียนแล้วก็ไปตัดทุเรียนกันสดๆนะคะ ได้ทุเรียนกลับบ้านมาเลยนะคะ แบ่งกันกับพี่สาวนะคะ ผู้พามานะจ๊ะ เราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นอย่างไร
เป็นไงล่ะทุเรียนจากต้นนะจ๊ะ
สนุกสนานมากเลย
สดสด
ไอ้กอทุเรียนอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ทำพูนๆขึ้นมาได้ไหม
โอ้ยลูกเบลิ่ม
แต่มันไม่ค่อยโตใช่ไหม
แต่หมดเลย
สุดยอด
โตโตเหมือนกันนะครับ
แล้วอ๋อแต่เราต้องทำให้มันพูนจะดี
อยู่สวนทุเรียนนะจ๊ะ อยู่สวนทุเรียนปลวกแดง สวนของคุณพี่ยนต์นะจ๊ะ ดูว่าสวนของพี่ยนต์ที่อยู่ปลวกแดงเป็นอย่างไรแล้วเราก็ได้ทุเรียนกลับไปด้วย โอ้ย
โอ้ย อ๋อแบบนี้เลยอะค่ะ เพราะว่าให้กระสอบมันติดอย่างนี้ใช่ไหมมันเลยมันเลยไม่นั่นอ๋อ
จ้า มันตกติดไปก็ไม่ลวง
อืม
ยังไงมันตกอยู่ตรงพื้นเลยน่าจะใช่นะไอ้ตรงตรงแถวนั้นอะ <laughs> มันติดพอดีเลยอะ เนาะ ได้เปล่านะ น่าจะได้มั้ง ฮะ น่าจะได้มั้ง มองมาเห็นมันตกอยู่
ได้ทุเรียนกลับบ้านแล้วสบายใจ
ได้อยู่ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะคอมเมนต์กันได้เลย
บอกลูกนี้ แถมมาเลยมันตกลงมาแล้ว
บ๊ายบา
เอาคุณบอกอุ้ยหนูไปซื้อทำไม
ยไปกินทุเรียนก่อนเด้อ
เอาตกตรงนี้เลยเหรอ
เป็นกระสอบรัด
อ๋อใช้กระสอบรัด
หายตัดทุเรียน ตื่นเต้นตัดทุเรียน
แล้วบ้านแม่ต้องใช้อย่างนี้ไหม